ผมชื่อนายเจตณัฐ ทัศนานุตริยกุลนะครับ ชื่อเล่นชื่อน้องพี ก็เป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรีครับ พีก็เริ่มเรียนประถมที่โรงเรียนอนุบาลสุพรรณบุรีครับ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ แล้วก็ย้ายเข้ามาเรียนม.1 ที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยครับ จนกระทั่งถึงม.3 ครับ ก็ได้ย้ายเข้ามาที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาตั้งแต่ม.4 ถึงม.6 ครับ ผมก็ต้องบอกก่อนเลยว่าผมมีคุณพ่อเป็นไอดอลครับ คือคุณพ่อผมเป็นทันตแพทย์อยู่แล้วครับ แล้วผมก็ได้มีโอกาสได้ช่วยท่านบ่อยๆครับ แล้วตั้งแต่ตอนเด็กๆก็คอยไปดูที่ร้านนะครับ ดูที่คลินิก เป็นพนักงานเคาน์เตอร์บ้าง เป็นเข้ามาดูงานผู้ช่วยบ้างครับ ก็เลยมีความหลงรักในอาชีพทันตแพทย์ครับ พี่เป็นคนโชคดีครับที่ได้มาอยู่ในห้องคิงของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาครับ ที่คุณครูทุกคนมีคุณภาพมากๆ แล้วสอนให้พีเข้าใจถึงเนื้อหาอย่างแท้จริงครับทำให้พีไม่ต้องเสียเวลาอ่านหนังสือเยอะครับ แล้วก็พียังได้พื้นฐานจากโรงเรียนสวนกุหลาบในม.ต้นทำให้ผมสามารถต่อยอดความรู้มาได้เรื่อยๆครับ ทำกิจกรรมให้กับโรงเรียนนะครับ ต่างๆ อย่างเช่นพีเป็นนักกีฬาแบดมินตันให้กับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาครับ ไปแข่ง กีฬาของกรมพละศึกษาครับ ยังได้มีโอกาสนะครับไป present โครงงานให้กับโรงเรียนครับ แล้วก็ได้ที่โรงเรียนเตรียมอุดมเขาจะมีการทำหนังสือเพื่อออกมาขายรุ่นน้องถูกต้องไหมครับ ครับที่เป็นหนังสือสรุปเนื้อหาม.ต้นนะครับ พี่ก็เป็นประธานหนังสือในการจัดบริหารหนังสือให้มันออกมามีคุณภาพให้น้องๆได้ประโยชน์อย่างแท้จริงครับ ตามสถิติมาครับก็ดูแล้วว่ามันมีลุ้นที่จะได้คะแนนสูงที่สุดครับ แต่ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้จริงๆครับ จนมาถึงวันที่เขาประกาศขึ้นมา แล้วไปเห็นในใบตารางคะแนนสูงสุดว่ามีเป็นคะแนนของตัวเองขึ้นครับวันนั้นก็แบบตกใจมากแล้วแบบรีบวิ่งไปบอกคุณพ่อคุณแม่เป็นคนแรกเลยครับดีใจที่สุดเลยครับ ครับที่พีคิดว่าที่พีเข้ามาเป็นที่หนึ่งขณะครั้งนี้ครับ มันไม่ใช่ว่าเป็นตำแหน่งที่เราได้มาแต่ว่ามันเป็นแค่ จุดเริ่มต้นดีๆครับ ที่ทำทุกคนต้องกลับมานับที่ศูนย์ใหม่ทุกครั้งที่เข้ามาสู่สถานที่ใหม่ๆ อย่างเช่นเข้ามาที่จุฬาถึงผมจะสอบได้ที่หนึ่งแต่ก็ไม่ใช่ว่าผมจะ ดีกว่าคนอื่น ผมก็กลับมานับศูนย์เหมือนกันครับ แต่แค่การให้ที่หนึ่งเป็นแค่จุดเริ่มต้นดีๆ ที่ทำให้ผมสานต่อความดี ทำต่อไปครับ